เทคนิคมัดใจแฟนของคนวันพฤหัสบดีนะคะ หนึ่งค่ะ คือเอาตัวเองออกจากปัญหา หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจ สอง ทำตัวให้น่ารักน่าทนุถนอม สาม คือทำตัวให้ดูลึกลับมากขึ้นนะคะ
เรามาดูเทคนิค เพิ่มเสน่ห์มัดใจแฟนกันดีกว่าค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปดูเทคนิคเราก็ต้องมาดูก่อนว่า คนวันพฤหัสเป็นคนที่มีนิสัยใจคออย่างไรนะคะ เพื่อจะหาให้น้องเขาแนะนำได้ว่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นเลย คนวันพฤหัสจะเป็นคนที่เอ่อจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่ balance การใช้ชีวิตได้ดีอยู่แล้ว เออ เป็นคนที่เหมือนกับไหลลื่นไปกับทุกสถานการณ์เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ เป็น Temperance เลยนะคะ แต่ ในบางครั้งอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากเปลี่ยน แต่เราก็ไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราเป็นนะ มันมีความไม่พอใจกับสิ่งที่เราเป็นเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเขาตั้งใจจะทำอะไรจริงๆแล้ว คนวันพฤหัสทำได้ แล้วก็ทำได้อย่างดีด้วย แต่พี่มาคิดว่าการทำหรือการเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปทิศทางที่ดีของคนวันพฤหัสนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย ไหลลื่นไปกับทุกสถานการณ์แล้วนั้นน่ะ มันเลยทำให้บางครั้งอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าตัวเองอ่ะ อืม การเป็นแบบนั้นน่ะมันทำให้ตัวเองไม่มีความสุข เออ การทำแบบนั้นในบางครั้งมันทำให้ตัวเองเข้าไปผูกมัดในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อ่า เห็นไหม keyword ดีไหม มันก็เลยทำให้ถ้าจะมีอะไรที่ไพ่จะแนะนำได้ว่าสามารถที่จะปรับลดเพิ่มในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เพื่อเพิ่มเสน่ห์ แล้วไปทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขหรือ หรือทำให้เขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขด้วยนั้นน่ะ เป็นอย่างไร เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อ๋อ น้องเขาแนะนำมาค่ะ บอกว่าบางครั้งการออกจากปัญหา หรือการออกจากภาวะที่ทำให้เราอึดอัดนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี บางครั้งไม่ต้องพยายามที่จะแบบประสาน รอยร้าวทุกอย่างให้มันลงตัวก็ได้ บางครั้งการหนีปัญหาหรือการที่ มัน มันไม่ใช่ว่าเป็นการหนีปัญหาโดยที่ไม่จะ โดยที่จะไม่แก้ไขอะไรเลยนะคะ เป็นการที่พักหรือออกห่างจากสถานการณ์ที่ทำให้เรามีปัญหากันได้นั้นน่ะ ออกมาก่อน แล้วก็มาทำตัวให้น่ารัก น่าทะนุถนอม ดีกว่าการออกมาด้วยความเจ็บช้ำ หรือว่าอยู่กับปัญหานั้นโดยที่ไม่ได้แก้ปัญหา เห็นไหมคะ การหยุดพักปัญหาเพื่อที่จะเริ่มหรือปรับเปลี่ยนให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น โดยการที่เราจะแบบพูดจาหันมาพูดจาดีขึ้น แทนที่จะแบบเย็นชา แล้วก็ออกจากความสัมพันธ์นั้นเลย เป็นแบบ อื เอาอกเอาใจกันมากขึ้น หรือว่าใส่ใจในความรู้สึกพูดจาดีๆ หันหน้าเข้าหากันมากขึ้นค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ อะไรที่มันเป็นในทิศทางที่ดีแล้วเราก็ลงมือทำได้เลย ด้วยความที่เราเป็นคนที่เรื่อยๆ แล้วเราก็พยายามที่จะ balance ทุกอย่างในชีวิตให้ลงตัว เราเป็นคนที่ปรับ ทุกอย่างให้มันเข้าในชีวิตเรา โดยที่บางครั้งมันเป็นผลเสียกับชีวิตอะ มันยากไง เออ ถ้าเราออกมาแล้วเป็นยังไงคะ ออกมาแล้วดีไหม ลองดูซิ ถ้าทำตามที่พิมพ์แนะนำแล้วอะ มันลดการขัดแย้งค่ะ มันจะลดการปะทะกันได้ อ่า แล้วเพิ่มเสน่ห์ไหมคะ เพิ่มเสน่ห์ค่ะ แต่พิมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ในเรื่องของความน่าค้นหา เออ มันเป็นอะไรที่เหมือนการที่เราเป็นแบบนั้นแล้วอะ เหมือนตอนแรกเราเปิดเผย เราเป็นคนที่คอยที่จะไกล่เกลี่ยทุกปัญหาให้ลงตัว แต่การที่เราอะลดการขัดแย้ง แล้วทำตัวให้มันดูลึกลับน่าค้นหามากขึ้น มันก็เลยจะเป็นเสน่ห์ที่ที่เราขาดหายไป พอทำมาแล้วว่าคุณแฟนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเปลี่ยนไปอะ เขาเปลี่ยนไปในทางที่แบบ มันดูอะไรมากขึ้นอะตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบเฮ้ยทำไมตัวเองดูแบบมีเสน่ห์อะ มันมีความลึกลับ มันมีความแบบ น่าค้นหาดูซิว่าเขาแบบ คิดอะไรนะ เขารักเราใช่ไหม เขา มีความรู้สึกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย โอเคนะ พี่ว่าคนวันพฤหัสอะ ด้วยความที่เขาเป็นคนปรับตัวเก่งอยู่แล้วอะ ในบางครั้งการปรับตัวของเขาอะ ถ้าออกจากโหมดที่รับทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง หรือรับทุกปัญหามาไว้กับตัวเอง เป็นการที่พักปัญหาเหล่านั้น แล้วก็ค่อยๆแก้โดยการที่ทำทุกอย่างให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ดีก่อน แล้วค่อยเริ่มที่จะไปแก้ปัญหานั้นๆก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงมาแล้ว แฟนเราโอเคแล้วกับสิ่งที่เราแบบพยายามปรับหรือเพิ่มเสน่ห์เข้าไปแล้ว วาเลนไทน์นี้จะเป็นไง โอ้ย วาเลนไทน์นี้มันเหมือนเดิมอะ <laughs> ขำแรงว่า ขำแรงไปเนาะ วันพฤหัส วันพฤหัสอะ คนวันพฤหัสด้วยความที่แบบ เอ่อ ด้วยทุกปีอะ ก็จะชอบมีการไปแบบสถานที่มันสวยงามเนี่ย ไปร้านอาหารที่มันมีต้นไม้สวยงาม คือไปที่เดิมๆ ร้านเดิมๆ ทำเหมือนเดิม มันก็เลยแบบ เออ เหมือนเดิม ชอบก็โอเคอะ ถูกไหม แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ปรับสิ เราก็เปลี่ยนใหม่บ้าง เราออกจากความแบบเดิมๆของเราดูบ้าง อืม แต่ก็อย่างว่าแหละ ออกไปก็เดี๋ยวทะเลาะกันอีกอะเนาะ <laughs> หนูไม่ชอบทะเลาะไง วันพฤหัสอะ ด้วยความที่ อืม เอาอย่างนั้นแหละพี่ยิ้ม ไปแบบเดิมก็ได้ มันก็สวยดีนะ ทุกครั้งที่เราไปร้านนี้ เราก็มีความสุข มีความทรงจำ มีโมเมนต์เดิมๆ อะไรเงี้ย สำหรับคนที่ชอบความ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบอะไรที่มันแบบชัดเจน แบบเหมือนเดิม ตรงไปตรงมา อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ แต่พี่รู้สึกว่าคนวันพฤหัสอะ คือไอ้ที่ที่ไปอะสวยนะ ไอ้ที่ที่ทำแบบเดิมก็ดีนะ แต่ว่ามันมีความอยากที่มันมากขึ้น มันอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะให้มันมีอะไรที่มันดูหวือหวามากขึ้นใช่ไหมคะ อยู่ที่เราแล้วล่ะ อยู่ที่เราจัดการแล้วล่ะ อยู่ที่เราจะแบบพูดบอกคุยกันด้วยแบบน้ำเสียงออดอ้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาทำไม่เป็นไงวันพฤหัสอะ ถูกปะ เออ เปลี่ยนสิคะ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิม เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนคำพูด เพื่อที่จะให้รับ เพื่อที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในแบบที่เราต้องการ ตรงไปตรงมาค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ไหลตามกระแสไปตลอดอยู่แล้วอ่ะ ชาวพฤหัสอ่ะ ก็แบบเออ อะไรก็ได้ แฟนชอบเหรอ เออ ไปร้านสวยไหม ก็สวยดี แต่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันดูแบบหวือหวามากกว่านี้ หรือขัดใจอ่ะ อาจจะเป็นแบบในแนวที่ขัดใจเขา แต่ว่าพี่บอกเลยว่า <coughs> ทำมาแล้วอ่ะ มันมีเสน่ห์นะ เออ เราไม่ได้ขัดใจเขาทุกเรื่อง แต่ว่าบางเรื่องเราก็ต้องมีการขัดใจเขาบ้าง เออ มันให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของชาววันพฤหัส เราจะอยู่เฉยๆ ทำแบบเดิม มันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมอ่ะ ใช่ไหม แต่เราอยากให้ความรักเรามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มันมีการพัฒนา มีการแบบ เอ่อ เติมสีสันในชีวิตอ่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ จาก <coughs> ขออภัยค่ะ จากการเพิ่มในนิสัยหรือการกระทำในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว เพิ่มเข้าไปทีละนิด เปลี่ยนไปทีละหน่อยเนาะ เอ่อ เขาเรียกว่าถ้าเราเปลี่ยนเหมือนเราหันแต่มุมเนี้ย เรารู้สึกว่ามุมเนี้ยของเราสวยมากเลยใช่ไหม แต่ถ้าเราหันมามุมเนี้ย คนก็จะเห็นโอ๊ยพิมพ์ต้มหูสวยอะ นั่นแหละค่ะ เป็นแบบนี้เลยของชาววันพฤหัส ลองเปลี่ยนลองปรับอะไรให้มันลงตัวแล้วมันมีความแตกต่างดูบ้างนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มันอาจจะแบบดีกว่าหรืองดงามกว่าที่คุณเคยเจอก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ